วัดดูว่าผมในเรื่องของพิจารณาเห็นว่าเส้นผมเป็นเส้นๆตั้งแต่หน้าผากยันท้ายทอย ถ้าไม่สะไม่สางก็เป็นสาบเป็นสางถ้าล่วงหล่นบนอาหารก็พึงรังเกียจไม่ใช่หรือเรามีความเห็นตามที่พระพุทธองค์บอกสอนเราไหมหรือว่าต้องงามอย่างเดียวต้องลุ่มหลงมันอย่างเดียวเส้นผมนี่นะ ดูดกินน้ำเลือดน้ำเหลืองนี่นะ ทำไมเราไปลุ่มหลงมันนัก พระพุทธองค์สอนป้างๆให้เจิดจ้าให้เกิดปัญญาเกิดความฉลาดเราจะฉลาดจะเข้าใจกับท่านบ้างไหมเลยนี่ ทำไมต้องไปเห็นผมงามทั่วโลกทั่วกระทาดไม่รู้ซันซิลไม่รู้จัก อะไร แฟซ่าแฟเซอร์ไอ้คลินิกอะไรไม่รู้กี่อย่างไอ้เครื่องสระผมนะ เราก็ต้องหลงไปตามนี่ผมเป็นเส้นๆงามเมียงกว่า หลงกันหักหลงกันเนี่ยไม่มีใครเปิดให้ฟังนี่ฟังเอาถ้าอยากเกิดความรู้เกิดนี่คือเงื่อนต้นและเงื่อนปลายถ้าเราอยากรู้ทำเห็นทำอยากเข้าอกเข้าใจในอรรถในธรรมในคำสอนพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่รู้หรอก อย่าไปอวดดีเลย เกิดมาก็หลงไอ้กรรมฐานห้านี่แหละหลงว่าฟันงาม ไอ้แค้วนี่ อยู่บนเหงือกบนและเหงือกล่าง เอาไปเคี้ยวบดอาหารกระดูกดีๆนี่ โอ้แขวงามเถอะว่าเป็นตะโตปากเถอะว่าว่าขี้กระเทยเคี้ยวดุนๆได้ไหมเนาะ เป็นอีหยังคือหลงหักหลงแน่นั่นละ เจ้าแห่งความหลง ที่เราต้องมาสร้างพระมหาจักรพรรดิ พระพุทธเจ้านี่เจ้าแห่งความรู้แสดงให้ฟังหยาบบ่นี่ว่าเป็นจะสั่งบ่นี่ ทำความเข้าใจให้เราทำความเข้าใจทำไมเราจะไม่เกิดความรู้นะไม่สนใจไม่ใส่ใจหรือใส่ใจนิดๆหน่อยๆบ่ก็จะเป็นสนองแต่ความหลงเจ้าของเห็นผมงามอยู่หันบ่ผมมีแต่ก็จะเป็นงามแห้งหอมแห้งหันบ่แขวอีแล้วก็จะเป็นงามแห้งบ่จะตูบมันว่าขี่หู เล็บก็งามแห้งหันบ่เล็บนะแต่ลงใส่แกงบักคือว่ากินได้เป็นอย่างคืองามแห้งแต่เล็บนะ เล็บผู้ใดคืองามแล้ว ใส่รูปนั่นรูปหัวใจก็ได้ตัวเล็บพ่นสีกากเพชรก็ได้ตัวแกงใส่บักอื้อมาขวกินได้เป็นยัง คือจะงามแห้งแท้ ผมหัน คือเฮ็ดแต่สายไหมไอ้สายผมมากินไปยังคือที่ห้างทางเลยเนาะ